สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่ก็คือ pedpedtv มาคลิปนี้จะเร็วมากๆก็คือจะมากินโค้กกับถั่วแค่นี้ <laughs> นี่ครับโค้กแล้วก็นี่ครับถั่ว ผมเป็นคนชอบกินถั่วนะแต่ว่าไม่ชอบกินน้ำอัดลม ก็ที่เอามากินเพราะเห็นเขาแชร์กันในเน็ตนะครับบอกว่าแบบเป็นสูตรคนเหมืองจากอเมริกาเท็กซัสอะไรอย่างนี้ขี้เกียจแบบ หยิบนู่นหยิบนี่มือมันเลอะขี้เกียจเอามือมาหยิบถั่วก็เลยเทใส่โค้กแล้วก็กินก็มาลองดู ก็กลัวคลิปจะจบเร็วไปนะครับก็มีนี่โค้ก orange โค้กส้มเดี๋ยวลองรีวิวด้วยมาจัดครับ ใส่แก้วแล้วกัน เพราะว่าจะกินไม่หมดนะครับ โอเค ก็จะมีกลิ่นส้ม เป็นกลิ่นส้มปลอมๆ <laughs> จริงเป็นกลิ่นส้มปลอมมาก ผมว่าไม่อร่อยโอเค จบเร็วมาก แต่ว่าผมก็ชอบกินน้ำอัดลมอีกอย่างหนึ่งครับ ชอบสไปซ์ถ้ากินก็จะกินสไปซ์โค้กเคิร์กอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยกินก็จะมี2อันมีโค้กกับสไปซ์นะมากินกับถั่ว ถั่วนี่ก็ยี่ห้อไหนก็ได้ครับก็เดี๋ยวจัดเลยเทถั่วใส่โค้กครับ
I'm dancing on the table, try my best to forget, best to forget. Ooh, and no one coming through the door has your silhouette, your silhouette. Oh.
นี้นะครับเทไปแล้วครับมันจะฟูๆนะ ก็จัดเลยมา
I'm in a wonderland.
โอ้
I'm in a wonderland.
พูดยังไงดีผมว่านะ ผมว่าไม่โอเค <laughs> โอ้เสียดายของ โค้กมันจืดมากจืดเลย ไม่มีรสชาติเหลือแต่ความมันของถั่วแบบมันๆแบบ มันๆมาก มันเหมือนเนยถั่วผมไม่ชอบโอเคจบลองกับสไปซ์ไหมเอามา เนี่ยครับเหตุผลที่ผมไม่ชอบกินน้ำอัดลมกินแล้วมันจะเลอ ไม่ชอบอยู่ดีอะไม่อร่อย รสเค็มหายไปเลยแล้วก็รสชาติน้ำอัดลมก็จะจืดครับ น้ำอัดลมเปล่าๆอร่อยกว่า เนี่ยเลยเยอะเลยเยอะๆจะเป็นโรคกรดไหลย้อนนะก็กลัวเป็นโรคก็เลย ไม่กินน้ำอัดลมครับ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ ไม่โอเค แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยตามไปดู Facebook IG นะแล้วเจอกันบ๊ายบาย เนี่ยผมกินน้ำอัดลมแล้วจะเลอนะเลอแบบโห เลอทัก รักเธอ <laughs>